ครับวันนี้จะมาแนะนำการนำ point เข้า Civil 3D โดยที่ point ตัวนี้เป็นการเก็บระดับมาจากกล้อง ระดับปกติครับ เก็บระดับมาแต่ละ stay เก็บระดับปกติระดับเข้า BM ออก BM ปกติครับ ขั้นตอนที่ 1 เราต้องคีย์เข้า ข้อมูลเข้า Excel ก่อนนะครับ คือตัวนี้ครับ ก็คือ 1 มันมี stay 2 มี offset ระยะ 3 elevation แต่ละจุดนะครับ พอว่าเราได้ Excel ตัวนี้มาเราก็มาตอนนี้มันเป็น Excel เราก็มาเข้าที่ไฟล์ บันทึกเป็นไฟล์ CSV comma ปกตินะครับ ต้องบันทึกเป็นไฟล์ CSV ก่อนนะครับ จะได้มันเป็น comma กด เราให้ลงโฟลเดอร์เดิมกดโอเคบันทึก เสร็จเราก็ปิดตัวนี้นะครับแล้วก็มาดู ไฟล์ csv comma ก็คือตัวนี้ครับ เนี่ยครับมันจะเป็นไฟล์ csv comma แล้วพอเป็น ไฟล์ csv comma แล้วคลิกขวา ก็กด Open View มา Notepad ครับ เราจะต้องมาแก้ไขใน Notepad เพิ่มเพราะว่าข้อมูลตัวนี้คอมมามันเยอะเกินเราก็ต้องมาลบด้านบนลบออกหัวตารางไม่ใช้ คอมมาตัวนี้มันมากเกิน เขาลบ จะได้ดูสวยงาม กด Copy ก่อนนะครับ Copy ตัวที่เราต้องการจะออก กด Replace กด ตรงนี้ใส่คอมมาตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ กดออกไปเลย จะลบให้เราทั้งหมดเลยที่มี ที่เราไม่จำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องใช้ก็คือช่องคอมมาตรงนี้ครับ ส่วนตัวต่อไปเมื่อตะกี้ผมหลงอยู่นานก็คือตัวนี้ครับ stay ไม่จำเป็นต้องใส่บวกนะครับ เราก็ต้องมาแก้ไขด้วยการกด Copy เข้ามาทำเหมือนเดิมตัวนี้ไม่ต้องใส่อะไรช่องว่าง กดออก พอที่0คม0นั้นหมดแล้ว มันยังมีที่คม1อีกครับคม1เราก็ กด Copy เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมครับ ก็มา ใส่ตรงนี้ต้องใส่เลข1นะครับเพราะคม1ใส่เป็น 1,000 ใส่เป็นเลขไม่ต้องใส่บวกครับ กดคม1ได้แล้ว ตัวต่อไปเรารู้แล้วว่าตัวบวกเราไม่ต้องการ มันมีอีกวิธีนะเขาแค่กลุ่มที่ตัวบวก กด Copy เข้า Edit ตัวนี้ต้องใส่เป็นช่องว่างก็คือลบออกเลยครับ ออก รอบนี้มันจะลบที่เป็นเครื่องหมายบวกทั้งหมดมันจะลบออก ทั้งหมดเลยครับเนี่ยครับ2ก็ไม่ต้องมาทำแต่ละตัวแล้วจะลบตัวบวกให้ทั้งหมดเลย หารตัวนี้ถึงข้อมูล6 500ส่วนตรงนี้มันเหลือมันเกินอยู่ด้านล่าง แล้วก็ copy เหมือนเดิมครับก็ edit ก็ใส่เป็นช่องว่าง ให้มันดูสวยงามเลย ไม่มีนะครับหมดแล้ว ก็บันทึกเป็นครับ บันทึก as หรือว่า save ก็ได้บันทึก as save as ก็ได้ เป็น.txt นะครับ กด save มันมีอยู่แล้วหนึ่งตัวของ ผมใส่2ไปก่อนก็ได้ save ใหม่ครับ เพิ่มเลข2ไปหนึ่งตัว เพื่อให้ไฟล์มันไม่ได้ซ้อนทับกัน ได้แล้วเราก็ปิดไฟล์ตัว Notepad ปิดไฟล์ Excel หมดแล้ว นี่ครับมาแล้วครับตัวนี้ครับที่เราต้องการ ตัวแรกที่เป็น CSV ตัวนี้มันจะมีคอมมาอยู่เราแก้ใน CSV แก้ยากแก้ใน Notepad แก้ง่ายกว่า พอเราได้ไฟล์ตัวนี้มาแล้วเราก็ต่อไปเราเข้า Civil 3D ก็เปิดไฟล์ Civil 3D ไฟล์ Civil 3D ตัวนี้จะเป็นภาพโดรนที่บินมา โดยมีหมุด GCP หรือว่า Ground Control Point อยู่เยอะไปหมดเลย อันนี้มันอยู่ที่สเปคคอมเล็กน้อยครับช้าเล็กน้อย รอมันแป๊บนึงครับ โอเคครับภาพโดรนมาแล้วช้าครับเมื่อกี้คอมสะดุดนิดหน่อย เป็นภาพโดรนที่บินมาโดยมี การคลึงภาพใช้หมุด GCP ช่วยคลึงภาพให้ได้พิกัดณรูป เนี่ยครับหมุด GCP จะอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ จำเป็นจะต้องมี alignment นะครับการนำไปเข้าตัวนี้ อันนี้ภาพโดรนยังไม่ใช้ก็ปิดก่อนครับ ต้องมี alignment ตัวนี้โดยที่เราขีด alignment ไว้ การนำเข้าก็คือการ เข้าที่ Home นะครับ คือการนำ point เข้า point แล้วก็เข้า create point alignment insert from file ครับ มันจะเด้งมาให้ครับของเรามันจะขีด2กดติ๊ก เลือกให้เป็นสีฟ้าแล้วก็กด open แล้วมันจะถามนะครับเนี่ย ติ๊กอยู่ที่เมาส์มันจะถามว่าของเราเป็นสไตล์แบบไหนของเราเป็น stay offset elevation ก็คือหมายเลข2กด enter ครับกด2กด enter ช่องว่างเป็นอะไรของเราเป็นคอมมาเลข2 enter ตัวนี้กด enter ได้เลย enter อีกครั้งครับ แล้วก็ไปเลือกเส้น alignment 1เส้นครับ มันจะหน่วงหน่อยเพราะว่าเราใช้ ตัวนี้ข้อมูลจะเยอะมันอยู่ที่6 กิโลครึ่งเนี่ยข้อมูลจะมาแล้ว จะขึ้นเป็นตัวกากบาทหรือเป็น point นะครับ เป็น point ขึ้นทั้งหมดเลยก็คือ 6 กิโลครับ 6 กิโล500 เมตร point ก็เก็บมากี่ stay ตรงไหนบ้างก็ขึ้นในนี้ทั้งหมดเลยครับแต่ไม่ขึ้นโค้ดแค่นั้นเองครับ ต่อไปพอเราได้ point เข้าแล้วเราก็เข้าที่เราต่อไปเราทำพื้นทำ surface ก็เข้าที่ tool space และ surface กดคลิกขวาที่ surface ครับ create surface ตอนนี้เปลี่ยนชื่อของกรมทางส่วนมากใช้ EG ครับ EG EG อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ กดดอกจันโอเค ตัวนี้ก็กดโอเคครับ ต่อเราตั้งชื่อโฟลเดอร์ไว้แล้วเราก็ไป insert point เข้าครับ เข้าที่ ขั้นแรกเข้าที่ tool space เข้าที่ surface เข้าที่ EG เข้าที่ deflection ครับแล้วก็ point group ครับ คลิกที่ point group คลิกขวากด add ของเราเป็น all point นะครับเพราะว่าเราไม่ได้สร้างกลุ่มไว้แล้วก็กด apply โอเค จะรันด้วยการสร้าง point group ขึ้นมาให้ครับ ตัวนี้ที่ว่ามันขึ้นเป็นแบบนี้แสดงว่าของผมมันยัง หมุด GCP อยู่ครับ หมุด GCP จะติดกับ all point อยู่ด้วย โดยที่ผมไม่ได้เปิด point group GCP คลิกขวา property ผมปิด point group ไป กด B enter D enter กด apply กดโอเคเนี่ยครับ point ของผมจะติดอยู่ ผมลบ point group ก่อน delete apply แล้วก็ ไปดู point group ไม่มีแล้ว ดู surface property กด deflection กด view view ตัวนี้ตั้งไว้ที่ 50 พอครับเพราะว่าเราเก็บตี view surface โอเค point ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ลบก็ได้ครับ แล้วก็มากดที่ property เข้าคลิกขวาที่ EG กด build automatic จะ build ให้ ตรงนี้น่าจะเป็น point 3 point ตัวนี้ค่าระดับมันจะต่างกันอยู่ เรามาเลยต้องกด ลบแยก เพราะว่าตอนเขาเก็บเขาไม่ได้เข้าระดับของเรา เขาไปใช้ระดับของเขา send to back ให้มันอยู่ด้านหลัง A อยู่ด้านหน้า ลบ หลังจากนั้นมันจะบิวไว้เองแต่อย่ากดให้โดนเส้นมัน ลบ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาเก็บค่าระดับหรือปิด ลบ A ทุก A ออกก่อนแล้วค่อย insert เข้าใหม่ครับ เพราะว่ามันไปยุ่งกับ surface วิธีการแก้ไขแบบง่ายๆครับ ถ้าเรา ติด ค้าง ต้องกดลบทีละไฟกัน บิวมันบิวไว้ใหม่เลย เป็นคล้ายๆเหมือนกับการตรวจสอบ ว่าเขาเก็บค่าระดับมาถูกไหมด้วย ไป เลย15แล้ว เนี่ยตรงนี้ปิดไม่รู้ปิดไม่รู้คีย์ปิดหรือว่าเก็บปิด ปิดแน่ๆแต่ว่า ข้าว A ไปดูจุดที่ปิด ก็คือเนี่ยจุดนี้ ค่าระดับอยู่ที่ลบ อันนี้อยู่ที่บวก ค่า elevation นะครับ ลบ600อันนู้น บวก100บวก100เนี่ยคีย์ปิดแน่ๆตรงนี้ไม่รู้คีย์ปิดตรงไหนปิด ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้ปิด ตัวนี้110ตัวนี้0ตัวนี้11 1 0ดูถ้าจะดูเปลี่ยนเส้น surface ก็เข้า surface property แล้วก็เข้าที่ตัวนี้ครับ surface style เปลี่ยนมาเป็นให้มันตีว่า 0.25 h 1เนี่ยตัวนี้ 1.2 อ๋อ ตัวนี้ครับปิด 7 จาก 100 เหลือ 7 ปิด 2 ตัวที่รู้ๆอยู่แล้ว ทิ้งไว้ก่อนนะมันแก้ไขได้เดี๋ยวผมค่อยดูวิธีการแก้ไข ต่อไปขึ้นโปรไฟล์ครับ เข้าที่โปรไฟล์ Create Surface Profile เมื่อกี้เราตั้งชื่อว่า eg alignment ชื่อ alignment ชื่อ eg stay เราจะเอาที่ติ๊กถูกที่ sample offset นะ0 -10 -10 ก็คือออกด้านซ้ายจาก center ออกด้านซ้ายไป 10 เมตรนะ ตรงนี้เป็นมาเปลี่ยนสไตล์เป็นด้านซ้าย sample profile กดโอเค กดตัวนี้ไม่มีอะไรก็กด next ไปก่อนนะตัวนี้ stay ก็ตรงกด next ไปก่อนนะระดับตัวนี้จะมีปัญหาเพราะว่ามันมีอีกตัวที่ว่าเขากีปิด ตัวนี้ปกติต้องใส่บวกลบ10ตัวนี้ก็ลบไปเพิ่มไปอีก4ตัวนี้เพิ่มไปอีก2 10ก่อนเพิ่มไปอีกอันนี้ลบลงอีก10อันนี้เพิ่มขึ้นอีก10กด next ไม่มี next next ไปก่อนส่วนตัวนี้เมื่อตะกี้หลังดินเดิมด้านซ้ายเปลี่ยนเป็นลบ10 next create หาที่ว่างๆสวยๆวางครับเนี่ยปัญหามันหาไม่เจอเพราะว่าเส้นมันอยู่ตรงเนี้ยจริงๆนะโปรไฟล์มันปิดไปเปลี่ยนโปรไฟล์มาเป็น10 96ปอนด์เส้นโปรไฟล์คลิกขวา profile view มาที่ elevation ครับนี่ใส่90นี่ใส่130เปลี่ยนได้ตลอดเวลาแล้วก็กด apply โอเคเรามาดูที่เนี่ยโปรไฟล์เรามาแล้วเนี่ยตรงเนี้ย stay นี้ที่ปิดไปใส่ดินอยู่ โปรไฟล์ตรงนี้มันไม่ต่อกันเนื่องจาก surface ตรงนี้มันขาดหายไป เนี่ย เรามาบิวใหม่คลิกขวา Surface Property ฟังก์ชันนี้มาบิวใหม่เป็น100แสดงมันไม่พอระยะการเชื่อมต่อมันไม่พอ ปลาย บิว โอเคครับบิวได้แล้ว นี่กับ surface มันจะต่อกันหมดเป็นปืนเดียวแล้ว สวย surface ออกมาแล้ว ต่อกันทั้งหมดนะ แต่มีบางจุดแสดงว่าตรงนี้เก็บค่าระดับปิดอยู่ อันนี้เดี๋ยวแก้ไข ได้เหมือนกันครับ ต่อไปมา การขึ้น cross section ครับ ขั้นตอนแรกก็ต้อง คลิก sample line คลิกที่เส้น alignment ตรงนี้ เลือกการเลือกสไตล์ create sample line รูปถ้าใช้ template ของกรมทางก็มันจะขึ้นแบบนี้ BOS เลยครับ อันนี้ไม่มีอะไรกดโอเค ตรงนี้ให้เปลี่ยนมาเลือกเป็น by texture ดูด้านซ้ายออก30ด้านขวาออก30ในโค้งใส่25 sample ใส่25ตอนนี้ ปิดไม่ต้องเปิดกับฟรี จุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดก็เปิดปกติตูนปกติครับกดโอเค ขึ้นมาแล้วครับ มันเป็น sample line เหมือนกับการตัดเอากระดาษมาตัดดูแล้วมาขึ้นเป็นรูป cross ต่อไปเข้า cross section create metal view มันตาม alignment ตาม sample line รูปแล้วก็ next ตาม template ตอนนี้เราให้เปลี่ยนใช้ตัวนี้ก็ได้ครับไม่ต้องใช้ template มา next ตัวนี้ระยะซ้ายขวา ตาม ความสูงตาม EG มีอะไรก็ next ไปเรื่อยๆ พอกด create หาที่ว่าง ว่างปุ๊บว่างปั๊บ ช้าๆหน่อยเพราะมัน เยอะเนี่ย cross section เรามาแล้ว เสร็จส่งงาน cross section แต่จริงๆอ่ะ มันมีบางจุดที่ปิดอยู่เนี่ยจุดตรงเนี้ยเราต้องไปดูข้อมูลเดิมว่าปิดเพราะอะไร ต้องไปหาข้อมูลเดิม ตอนนี้ติด7หาข้อมูลเดิมแล้วมาแก้ไขเสีย ไม่รู้ปิดที่ตอนคีย์หรือตอนเก็บอันนี้เป็นการตรวจสอบดู2จุดที่ปิด จุดนี้ surface ห่างเกินต้องทำ break line Coss ออกมาแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการแก้ไขตัวนี้ อีกคลิปหนึ่งครับนี่เป็นเส้นสีแดงเป็นเส้นหลังทาง เส้นสีนี้ก็คือเส้นดินเดิม ด้านซ้าย 10 เมตรออกจาก alignment โอเคครับ